ไอ้โง่ไอ้โง่ไอ้แก๊งเรือไอ้โง่
แก๊งเลีย
แก๊งเรือส้นตีนแก๊งเรือแก๊งเรือ หาผลประโยชน์หาแต่ผลประโยชน์โง่
ต้องเหินเลยนะรถพี่เหรอ
สะพานสามล้านเหลือไม่เกินสิบสี่นาทีนะ
มีฟ้า กลางเมืองมีฟ้าหลายตัวมาเกี่ยวมันดิ
ตรงไหนแม่
นี่เผากลางเมือง
เผากลางเมืองพี่จิ๋ว
กลางเมือง
ใครวะใครอุ้มมาเมื่อกี้ใครอุ้มมา
ยิงมาด้วยมาไฟใหญ่
เผากลางเมืองไปเติมหน่อยเลสเติมหน่อยเลสเติมหน่อยเลส
นะ
เผากลางเมืองหน่อยไวเลส
จะขึ้นรถหนี
ของยุค
ผมขึ้นคันไหนได้ครับคันนี้ปะ
นี่ครับคันนี้ครับ
เอาละอันนั้นใครอ่ะแก๊งกูปะพวกไหนวะ มึงพวกไหนเนี่ย เฮ้ยมึงพวกไหนเนี่ยมึงนั่งเนียนเลยเนี่ยมึงใครอ่ะ ฮัลโหล
เดลิเปอร์หรือเปล่า
เฮ้ยมันเนียนเนี่ย มึงรับส่งมันด้วยเหรอเนี่ย
มีมีสองแก๊งครับ
ไม่ไอ้เหี้ยนี่มันใช่เลสเหรอ
ไม่ใช่ โล
มันไม่ใช่เลสไอ้สัตว์มึงโดนลักลอบออกจากคุกแล้วมึงไปส่งมันในคุกก็ได้ไป มึงไปส่งมันในคุกเดี๋ยวกูยิงมันให้มึงเอาไงหรือว่ามึงมาส่งอ่ะได้ได้ไปไปไป
ไปส่งกันได้ไป
เออ เฮ้ยเฮ้ยเลสเลสเลสเมื่อกี้ตามกูมาหน่อยเลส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 ตามกูมาหน่อยเลสเลสเลสตะกี้เนี่ยเทสลา
อีโวมันอีโวมันเอาดิ
แต่งตัวที่แต่งตัวที่แต่งตัวเลสที่แต่งตัวเมื่อกี้เนี่ย
แพ้มาม้วนหน่อยแพ้
พี่อยู่บ้านอินเวดปืนพี่อยู่บ้าน
อะไรมึงไม่ตอบไอ้สัตว์มึงใครเนี่ย มึงใครเฮ้ยมึงเช็คดิ มึงมึงเช็คดิว่าใครไอ้เหี้ยเนี่ย
ครับเลส
ชัวร์นะ
ชัวร์ชัวร์ลุง
โอเคไอ้เหี้ย
เพิ่งออกวอลุงเสียงวอดัง
โอ้โหไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยมึงเกือบลักลอบเป็นพวกต่างด้าวแล้วผิดกฎหมายเมื่อกี้เนี่ย
ไอ้โง่ไอ้โง่ไอ้แก๊งเรือไอ้โง่
แ
แก๊งเรือแก๊งเรือส้นตีนแก๊งเรือแก๊งเรือ หาผลประโยชน์หาแต่ผลประโยชน์โง่
แก๊งเลียไอ้เหี้ย แก๊งเลีย กูจะหลุดไอ้สัตว์ เฮ้ยมีกาแฟวะไอ้บ๊อบ มีกาแฟปะมึงใครวะ
ฮะ
มีกาแฟปะ
ไม่มีพี่ไม่มีไม่มีเลย
เฮ้ยเดี๋ยวผมมาไอ้บ๊อบบ๊อบบ๊อบ บ๊อบยิงคนบ๊อบยิงคนบ๊อบ
ไม่มีลูกพี่ไม่มีลูก ว่าไงจ้าสุดหล่อมีหกสุดหรือเปล่าไม่มีหกสุดก็ไม่มีเหี้ยอะไรเลยนี่ฮะไอ้ตัด เลียมันไหมล่ะฮะ เลียมันหรือเปล่าเลียมันหรือเปล่า
มึงจะยิงไอ้บ๊อบทำไมล่ะไอ้เหี้ยมึงแม่นๆเลยสิ โอ้ยยิงผิด
ตาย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 
ไปมาก
ตามแบบลงมาบ้านเราใช่ป่ะแล้วก็
เปล่าแล้วพวกคนไทย
ลองลองลงอ่ะ
ใครใครอยู่เลเวลล่างมามาตียากันตันอ่ะเมื่อกี้
เลสเลสใครว่ามารับมารับเพื่อนหน่อยดิ
ในพวกมันสองสองพันนะ
มันบ้างวะกูจะไปมง
กีมานี่พี่กินบ้านเราเลยบ้านเรา
ใกล้เออเริ่มเริ่ม
บ้านเดเลสได้
หน้าบ้านเราขึ้นมาขึ้นมาตีขวาขึ้นมามาตีขวาขึ้นมามาขวา
กำลังไปกำลังไปบ๊อบกำลังไปกำลังไป
เลสที่ไปตรงสะพานดักดักตบให้หน่อยอีโวขาว
ไม่ลูกอ่ะ
เลสเพื่อนโดนนะ
มึงไม่ไปเติมอ่ะบ๊อบ
พี่หมดตู้แล้ว
หน่อยนะ
พี่บ๊อบพี่บ๊อบอยู่ไหนพี่บ๊อบอยู่ใกล้เลเวลไหน
เลสไปเพื่อนระเบียบใหม่ระเบียบ
นี่มาแล้ว
ไปไป
สามหน่วยใครโดน
ถนนถนนมาหน่อยมาหน่อย
ถนนใช่ไหมมาเต็ม
เขื่อนทำหน่อยพี่
เขื่อนนี้
ไอ้ปั๊มเติมเลย
ไหนมันอยู่ไหนบ๊อบมันอยู่ไหน
ไหนอ่ะไหนอ่ะ
เฮ้ยมันกระโดดร่มมามันกระโดดร่มมามันกระโดดร่มมา
เขื่อนมาหน่อย
ตั้มโดดแล้ว
บ๊อบทะเลทรายบ๊อบทะเลทรายบ๊อบกระลาดกระลาดมันเบิกรถบ๊อบ
ไปกำลังไปกำลังไปกำลังไปพี่
ยิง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 
สองตัวการไม่กินยากัน
ไปกำลัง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 ไปรีบไป
ผมมาส่งเหรอมันมีส่ง
ยิงยิงไว้
เร็ว
เติมอยู่อย่างไกลอ่ะ
นะโอเคเงียบนะ
ตายหรือยัง
ไม่ถึง
เป็นฝั่งไหน
ไหนวะ
เข้าไปตัวหนึ่งในเมืองใครผ่าน
ๆให้มันเบิกรถก่อนก็ได้บ๊อบ ให้มันเบิกรถก่อนก็ได้ให้มันเบิกรถก่อนก็ได้ ไอ้บ๊อบเอาคันนี้บ๊อบเอาคันนี้บ๊อบเอาคันนี้
ไหนคันไหน
ทางลงมานะทางลง
มันมีสี่ประตูด้วย
ไม่เอาตรงนี้เอาตรงนี้เลเวลนี้ตรงไปแล้วตรงไปดาวเทียม
พี่อยู่ตามหลังพี่อยู่ตามหลังพี่อยู่
คันคันหน้าคันหน้า
มาตีกลับมามาตี
คันหน้ามันอุ้มได้
ไม่อำนวยตรงไหน
แท็กแท็กแท็กเนี่ยมันกำลังไปปั๊ม
หน้าคุกหน้าคุกหน้าคุก
ทางลงทางลง
มันไม่มันตรงยาวมันตรงยาวมันตรงยาว
ทางลง
ทางลงไหนนะ
ตามนี้หน่อยพี่
ตรงไปแล้วตรงยาวบ๊อบผ่านหน้าคุกไป
ทางลงเข้าเมืองหรือทางทางลง
ขับลงไปนะตีน
บีซีบีซีอยู่ในข้าง
โอเคโอเคหน้าบ้านตาเบขอยต้มจืดมาด่วน
โอเคโอเคครับกำลังไปครับ กี่ศพครับกี่ศพ
มาแล้วไอ้เลยให้ไอ้เลยอุโมงค์มาแล้วนะมันตีกำลังไปบ้านซิกซิก
เอ้ยแผนตอนนี้คือมึงต้องจับตัวหลุดให้เพื่อนเราอ่ะที่มีเวลาคุกอะหลุดคุกนะเว้ย
เคสเพื่อนเรามาเล่นเคสเพื่อนเรานะ
เฮ้ยมาไม่ได้มาไม่ได้ปั๊มเดิมมาไม่ได้ แคนใหญ่กับตำรวจกำลังไป
เข้าได้ไหม
มึงต้องไปทางอื่น
ทรายมีญาติมันมีคนเยอะนะ
เยอะต้มเลยต้ม
เอาเลยเอาเลยเยอะชนเลย
ผมผมกำลัง
เยอะ
ปาขึ้นเขาไป
ตาเบตตบเยอะเอาหน่อยหน้าบ้านตาเบตตบเอาหน่อยตาตบ
มามาแล้วมาแล้ว
สวยพี่
มีตำรวจกับเพื่อนมันเข้าไปทางค่ายอุโมงค์ค่ายทหารนะระวังด้วยนะใครอุ้มอยู่อ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไอ้ก๊อตไอ้ก๊อตไอ้ก๊อต
ไม่ใช่ไม่ใช่
เจอมีมีญาติมันหน้านะคันนึง
กลับไปกลับ
แท็กประมูลอ่ะ โอ้ยอย่าขับตรงรันเวย์ได้ป่ะรันเวย์หลังเลเวลเก่านะเลสเลสเลสใครไม่มีเวลา
เฮ้ยอย่าอุ้มสองใครอุ้มสองวะ
เดี๋ยวผมกำลังไปจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
ผมผมพี่ผมผมไม่มีรถ
ไปไปไปอุ้มคนเดียวไปอุ้มคนเดียวให้คนอื่นเขาได้
พี่สวระ
แท็กไฮเวย์ใครโดนฮอแท็กไฮเวย์
โบ้เหรอกำลังไป
เลเวลเลเวลไม่มีพวกมันนะ
ไม่ไม่ผมไล่มันมันกำลังไปหน้าคุกมันกำลังไปหน้าคุก
ตีน
เฮ้ยใครอยู่พาวบ้างใครอยู่พาวบ้างมาช่วยกูหน่อยดิใครอยู่พาวบ้างไปสเตเดียม
สองข้างหน้าเนี่ยให้ผมส่ง
สเตเดียมมาช่วยกูหน่อย
ไปแต่มันไกลอยู่อะ
ลงลงรู
พี่ต้องไปล่าตัวหลุดต่อเป็นวันมา
ท่อท่อสเตเดียมท่อสเตเดียมโอยะโอยะ
ย้อนย้อนย้อน
โอยะโอยะไปโอยะ
ไปพี่ตีผมครับ
มาตีตีนเจอตีนเจอ
โอยะโอยะ
พี่เซิร์ฟหมอมาหมอมา
อะไรนี่นี่เวลามีเวลาคุกอยู่
พี่ตีออกมายังพี่
มาตินหม่งเลยก็ได้
ก็เหนื่อยพี่
ใครไม่มีห่อ
เคยเคยเคยโดนเคยโดนไล่อยู่ตรงนี้
ไอ้หน้าคุกมาเยอะนะ
ปั๊มโอยะปั๊มโอยะที่ที่ที่รถที่รถที่นี่รถที่ซ่อมรถที่ซ่อมรถที่ซ่อมรถไปกระลาดกระลาดกลางกระลาดกลาง
เยอะมากนะหน้าคุกย่ามันเยอะมาก
กระลาดกลาง
อย่าอย่าล่างมาหน้าโค้งนะย่ามันเป็นล้าน
ญาติมันขี่เข้าเมืองแล้วญาติหนี
ขี่เข้าเมืองขี่เข้าเมืองขี่เข้าเมืองย่าขี่เข้าเมืองหมดเลย
เพื่อนเรารีของเลเวลทะเลทรายอยู่สามสี่คน
ไล่เคสเยอะนะมันไล่เคสเยอะนะ
โทษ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 
ใช่มันอยู่แถวค่ายทหาร
กลางสองคันแล้วมาหน่อยดิกลางสองคันสามคันมาหน่อยสี่คัน
กระดาษกลางเหรอ
มาหน่อยกระดาษกลาง
เห็นไหมเนี่ย
โอเคโอเคช่วย
เฮ้ยกระลาดกลางเยอะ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 จัดเลย
แล้วผมเข้าเมืองแล้วพี่เลเวลพี่ชาย
กระลาดกลางเยอะสี่ห้าคันเลย
เข้าเมืองเลยพี่ผมเข้าเมือง
เป็นสิบเลยเป็นสิบเลยเป็นสิบเป็นสิบเป็นสิบ
เติมหน่อยเยอะเยอะ
มันเยอะจัดเลยมันเยอะจัดเลย
ชุดใหญ่ชุดเต็มมามาหน่อย
กำลังไปกำลังผมผมเข้าเมืองเลยผมเข้าเมืองใครอยู่ใครใครไม่ใครอยู่ไกลอ่ะผมเข้าเมืองเลย
กระลาดกลางเยอะ
มาแล้วมาแล้วยิงเลยยิงเลยสู้เลย
ยิงยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย
โตไปไปโตมาหน่อย
สู้ไปก่อนสู้ไปก่อนเดี๋ยวเพื่อนมาเติมสู้ไป
เออเออสู้อยู่สู้อยู่สู้อยู่
สู้เท่าที่ไหวสู้จนใจขาด
ไอ้หลอดนี่ไม่ไหวหรอกไอ้เหี้ยเสี่ยวเนี่ย
อยู่ผมตกอยู่
สวยพี่เพ้งสวยเอาครู
ค่ายทหารน้องค่ายทหาร
ลุงยันเลยลุงยันเลย
กูไม่น่าลงไปเล่นเลยไอ้เฮียน่าจะหนีก่อนกูลืมไปว่ากูมีเวลาคุก
เอ็ม เจ เค ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
พันนาทีกี่กี่นี่วะ